ถ้าใครไปเที่ยวน้ำตกสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันอันตราย
ค่ะ
และห้ามลงเล่นคือน้ำตกกลายเป็นสี
อืม
อ่า
โคลน
ใช
เริ่มเปลี่ยนส่ ี
ใช่ค่ะนั่นคือน้ำป่าไหลหลากอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดเหตุค่ะดินโคลนเนี่ยมันไหลมาตามน้ำตกแบบนี้แล้วเสียงดังมากเลยนะคะทำให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ครับ
ดอยปุยต้องมีการประกาศปิดสามน้ำตก
ครับ
น้ำตกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้น้ำตกแรกก็คือน้ำตกแม่สาที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมนะคะคือตอนนี้ปริมาณน้ำป่ามาไหลหลากทำให้น้ำตกเนี่ยมีสีขุ่นแดงเนี่ยแบบแบบนี้
อืมโอ้โฮ
ห้ามลงเล่นเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อส่วนอีกหนึ่งที่ก็คือน้ำตกตาดหมอก ตั้งอยู่ที่ในพื้นที่อำเภอแม่ริมเช่นเดียวกันนี่
โอ้โฮ แรงมากเลยอะค่ะ
เนี่ยค่ะ
เป็นสีน้ำตาลไปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
อันนี้น่ากลัวเพราะว่ามันมามันชะล้างไอ้พวกดินต่างๆเนี่ยนะคะ
โอ้โฮ
ครับ
ก็เป็นการที่แบบเหมือนสัญญาณเตือนภัยของธรรมชาติแหละเนี่ยนะลงมาก็เป็นแบบโคลนเลย
ค่ะ
และน้ำตกอีกจุดหนึ่งก็คือที่น้ำตกหมอกฟ้าตำบลสบเปิงอำเภอแม่แตงน้ำตกไหลแรงเหมือนกันแล้วก็มีสีขุ่นแดงด้วยกันนะคะทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยก็ประกาศปิดแต่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนี่คือในป่า มาดูตัวเมืองกันหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ฝนตกลงมาต่อเนื่องน้ำท่วมนี่รอการระบายอยู่บ้านน้องจอยเลยใช่
โอ้ เชียงใหม่
ใช่
ไหม
นี่หลายรอบแล้วนะ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยทางด้านของคนเชียงใหม่ก็เริ่มผวาแล้ว
เออ
เพราะว่าปีที่แล้วก็หนักหน่วงอ่วมเหมือนกัน แล้วรอบนี้มันเป็นสัญญาณอีกแล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้อยู่ที่ชุมชนศรีปิงเมืองนะคะชุมชนกาดก้อมชุมชนฟ้าใหม่ชุมชนนันทารามบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่เลยพื้นที่ลุ่มต่ำก็จะน้ำท่วมขังแบบนี้นะคะต้องใช้เครื่องสูบสูบออกนะคะ
อ้อ
สถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะว่าฝนตกหนักยาวๆเลยค่ะช่วงนี้ค่ะ
ตกหนักในหลายพื้นที่จริงๆคุณผู้ชมพามาดูอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่นครราชสีมาครับเขาบอกว่าจริงๆเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายยาวเลยนะฮะทั้งคืนมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้ฝนตกหนักมากแล้วน้ำป่าเนี่ยถล่มวังน้ำเขียวคุณผู้ชมรอบสามแล้วแล้วนี่ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะโดยภาพนี้เป็นภาพนะฮะฝนที่มันตกอย่างหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วเขาบอกว่าโดยเฉพาะที่อำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยมีน้ำป่าไหลนะครับจากเขาซับเต่าและก็ซับภูเทือกเขาอุทยานแห่งชาติทับลานไหลลงสู่พื้นที่ลุ่มนะครับจนทำให้น้ำป่าเนี่ยบางส่วนไหลท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพื้นที่ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวคุณผู้ชมฮะตามภาพนี้เลยคือหนักมากจนน้ำเนี่ยคุณผู้ชมท่วมไปตรงบริเวณถนนในหมู่บ้านที่ชาวบ้านสัญจรเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทางผู้นำชุมชนได้มีการตั้งจุดเตือนภัยเพื่อที่จะเตือนประชาชนในพื้นที่แล้วด้วยโดยมีการห้ามรถเล็กนะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์ในพื้นที่เนี่ย สัญจรไปมาตรงบริเวณนี้คุณผู้ชมมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่เขามีการถ่ายคลิปถนนในหมู่บ้านแล้วก็บรรยายให้ดูเลยว่าตอนนี้มันสัญจรแล้วไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ขณะนี้น้ำเริ่มเอ่อล้นถนน บริเวณห้วยหู เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รถจักรยานยนต์รถเล็ก ไม่ควรผ่าน
นี่ฮะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเขาบอกน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรถเล็กเนี่ยไม่ควรผ่านเลยนะครับขณะเดียวกันล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปสำรวจนะครับสภาพของเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาด้วยถามว่าทำไมต้องไปในเขื่อนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆเขาบอกว่าทางเขื่อนเองมีปัญหาสภาวะก็คือน้ำเนี่ยมันหายไปจากเขื่อนเยอะเลย
อืม น้ำแล้งเลยค่ะ
น้ำแล้งคุณผู้ชมเห็นว่าเหลือเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากความจุทั้งหมดของเขื่อนแต่ว่านี่คือภาพล่าสุดตอนนี้ไม่ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นโดยทางเช้าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าพบว่าน้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะครับได้ไหลลงสู่เขื่อนลำตะคองทำให้เขื่อนลำตะคองมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นดังภาพนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับที่ตอนนี้น้ำเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะทั้งทางภาคเหนือหรือว่าอีสานเองตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลย